จอร์จ แลมเบิร์ก และดันตันลูกชายของเขาต้องมารับมือกับพรสวรรค์อันเป็นบาดแผลที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น เมื่อทั้งคู่ต้องกลับมาร่วมกันแก้ไขความทรงจำอันฝังลึกเรื่องประตูนรกและปีศาจร้ายที่ตามหลอกหลอนครอบครัว เรื่องราวของ Insidious Red Door วิญญาณตามติดประตูผีผ่านที่ฉายในปี สองพันยี่สิบสาม นั้นจะเป็นอย่างไร เชิญติดตามรับชมจากรีวิวนี้ได้เลยครับ Red Door วิญญาณตามติดประตูผีผ่านก็คือหนังภาคที่ห้าของ Insidious แต่เนื้อหาจะสัมพันธ์กันกับ Insidious ภาคหนึ่งที่ฉายในปี สองพันสิบ นะครับ ที่มันเล่าเรื่องราวเริ่มต้นในบ้านของครอบครัวแรมเบิร์ต เมื่อจอร์จพบว่าลูกชายของเขาที่ชื่อว่าดาวตันเนี่ยนะฮะมีอาการโคม่าโดยไม่ทราบสาเหตุ จอร์จจึงตัดสินใจขอความร่วมมือจากเอลิสหญิงสาวที่มีญาณพิเศษที่เคยช่วยเขาไว้ในอดีตจนรู้ว่าดาวตันนั้นมีความสามารถในการถอดจิตไปยังแดนปรโลก ซึ่งในยามหลับนะฮะจะส่งผลให้เหล่าปีศาจเนี่ยตามติดเพื่อหาทางสิงร่างของดาวตันครับ จากนั้นเรื่องก็มาเล่าต่อใน Insidious สอง ฉายในปี สองพันสิบห้า ที่ปีศาจเจ้าสาวในชุดแต่งงานสีดำฆาตกรโรคจิตที่ได้ตามติดจอร์จในวัยเด็กนะครับ เพราะจอร์จเนี่ยก็มีความสามารถในการถอดจิตไปยังแดนปรโลกได้เหมือนกับลูกชายของเขาก็คือดาวตันด้วยเช่นกัน เจ้าปีศาจร้ายจึงตั้งใจจะสิงสู่เขาเพื่อกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับและเอลิสเนี่ยนะฮะก็ได้สะกดจิตจอร์จเพื่อให้ผนึกพลังนี้เอาไว้ไม่ให้เผลอไปเปิดประตูนรกสีแดงอีกครั้งหนึ่งครับ จากนั้นนะครับ Insidious Red Door ที่ฉายในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็มาเริ่มเล่าเรื่องตรงที่จอร์จได้ตัดสินใจให้นักสะกดจิตมาสะกดจิตเขากับดาวตันให้ลืมเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นนะครับให้ลืมความสามารถพิเศษของทั้งสองคน ให้ลืมประตูสีแดงที่สามารถเปิดผ่านสู่ปรโลกได้ และให้ลืมปีศาจร้ายที่ติดตามเขาทั้งสองคนครับ ซึ่งมันนะฮะก็ได้ผลดีและดำเนินผ่านไปจนถึง เก้า ปีเต็ม จนเมื่อดาวตันเนี่ยเข้าเรียนมหาวิทยาลัย เขาก็เลือกเรียนในสาขาศิลปะ ซึ่งก็ถูกอาจารย์ผู้สอนเนี่ยให้ทำสมาธิสำรวจเรื่องราวในอดีต แล้วก็วาดสิ่งนั้นออกมาในกระดาษครับ ดาวตันก็เลยวาดภาพประตูสีแดง โดยที่เขาไม่รู้เลยนะครับว่านั่นมันคือประตูสู่ปรโลก และหลังจากนั้นนะฮะวิญญาณของปีศาจอันชั่วร้ายก็เริ่มทำการหลอกหลอนดาวตัน และก็ตามหลอกหลอนจอสผู้พ่อด้วยครับ จนทำให้ทั้งสองคนเนี่ยเริ่มค้นหาเรื่องราวที่ขาดหายไปจากความทรงจำนั้นมันคืออะไรกันแน่ จนทำให้ทั้งสองคนนั้นนะฮะต้องกลับไปแก้ไขด้วยการเปิดประตูไปสู่ปรโลก ไปต่อสู้กับวิญญาณและปีศาจชั่วร้ายที่เคยตามติดทั้งสองคนอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะ ก็คงจะไม่ขอสปอยในคลิปนี้ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านไปรับชม Insidious Red Door วิญญาณตามติดประตูผีผ่านได้ทาง Netflix เลยนะครับ โดยการที่วิญญาณตามติดประตูผีผ่าน เลือกที่จะเล่าเรื่องโดยการย้อนความทรงจำของตัวละครหลักสองตัว เพื่อไปหาว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อเก้าปีที่แล้วนะครับ มันก็เลยทำให้เรื่องราวนั้นเล่าเรื่องไหลย้อนกลับไปครับ จนทำให้รู้สึกว่าเรื่องในภาคนี้มันแทบจะไม่ได้เดินหน้าไปทางไหนเลยด้วยซ้ำนะฮะ มันก็เป็นเพียงแค่การพยายามแก้ปมในอดีตของจอร์จกับดาลตัน ที่มีบางอย่างเนี่ยมันเชื่อมต่อกันก็คือพลังพิเศษที่สืบทอดมาแต่บรรพบุรุษครับ และก็การไขปมในใจที่ทั้งสองคนมองว่าพ่อของพวกเขาทั้งสองเนี่ยเหินห่างไปและก็ไม่ได้ดูแลอย่างที่ควรนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าเมื่อทั้งสองคนสามารถกลับเข้าไปในปรโลกได้ ก็สามารถเข้าใจว่าพ่อของพวกเขาเนี่ยนะฮะเป็นคนอย่างไร และเหตุใดจึงต้องทำตัวเหินห่างอย่างที่พวกเขาทั้งสองคนรู้สึกนะครับ ในเรื่องของความระทึกขวัญความสยองขวัญการหลอกหลอนของผีและปีศาจนะฮะ หนังเขาก็ทำให้เราเห็นหลายตน นับตั้งแต่ปีศาจหน้าแดง ปีศาจหญิงสาวในชุดแต่งงานสีดำ และก็ปีศาจตัวอื่นๆนั้นก็ทยอยออกมาให้เราเห็นแบบชุ่มปอด สะใจคอหนังผีที่ชอบอะไรแบบโชงชาง หลอกตลอดทั้งเรื่องเลยนะครับ จังหวะตื่นเต้นตกใจก็ทำได้ดีครับ ใช้ความมืดของหนังทำให้เรารู้สึกหวาดระแวงได้ตลอดเวลา และก็ชอบตรงที่หนังนะฮะเขาใส่วิญญาณให้เราเห็นแบบเลือนลางด้วยนะครับ แบบไกลสายตาบ้างนะฮะ มาจากกระจกหลังรถบ้างนะครับ มองเห็นผ่านกระจกของบ้านบ้างนะครับ ก็ถือว่าทำให้ลุ้นได้ดี หนังสามารถใช้ความเป็นจิตวิทยาร่วมกับความสยองขวัญของหนังได้ดีนะครับใครมาสายหนังผีก็น่าจะชอบภาคนี้อย่างแน่นอน แต่ก็เสียดายตรงที่หนังเขาใช้ความมืดมากเกินไปนะครับ เวลาดูแล้วต้องเพ่งตาดู ดูแล้วรู้สึกอึดอัด รำคาญสายตาอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ ส่วนตัวก็รู้สึกว่ารำคาญพฤติกรรมของตัวละครวัยรุ่นที่มีแต่ความหงุดหงิดความรำคาญใจ ก็ไม่รู้ว่าทำไมหนังฝรั่งเนี่ยชอบทำให้ตัวละครวัยรุ่นเนี่ยมีพฤติกรรมแบบนั้นนะครับ จนดูแล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างน่ารำคาญและที่น่าเสียดายมากก็คือในภาคนี้เขาไม่ยอมใช้บริการเอลิสหญิงสาวผู้ที่มีพลังพิเศษเลยนะฮะ ส่วนตัวรู้สึกว่า Insidious เนี่ยหากขาดตัวละครตัวนี้ไปก็ทำให้ขาดเสน่ห์ไม่น้อย ซึ่งภาคนี้ขาดเสน่ห์ไปจริงๆครับ แม้จะเป็นหนังผีนะฮะ แต่สารสำคัญที่หนังต้องการจะสื่อถึงเราก็คือสายใยความรักและความเสียสละของพ่อและแม่ที่มีต่อลูก ประมาณว่าความรักของครอบครัวเนี่ยชนะทุกสิ่งนั่นแหละนะครับ ซึ่งในหนังเนี่ยนะฮะทำให้เห็นชัดเจนว่าสิ่งที่ตัวละครต้องการตามหาหรือต้องการแก้ไขนั้นนะฮะไม่ใช่การที่วิญญาณตามติดหรอกนะครับ แต่มันคือปมความรักที่ขาดหายไปต่างหากนะฮะซึ่งหนังเองนะครับก็สามารถจบประเด็นนี้เอาไว้ทิ้งท้ายได้อย่างดีด้วยครับ แม้ว่า Insidious Red Door จะคงสนุกอยู่นะฮะ ยังมีความน่ากลัวอยู่ ยังคงความลุ้นอยู่ แต่ทั้งหมดนั้นนะฮะ มันก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ นับตั้งแต่ภาคแรกๆแล้วนะครับ ส่วนตัวมองว่าถ้าหนังเนี่ยต้องการจะปิดฉากลงตรงที่ภาคนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วนะฮะ ไม่มีอะไรจะต้องตามหาต่อไป ประตูปรโลกนั้นที่เป็นสีแดงเนี่ยก็ถูกเปลี่ยนสีไปแล้วครับ และวิญญาณมันก็ไม่ควรจะตามติดอีกต่อไปแล้วนะฮะ ส่วนตัวมองว่าปิดฉากตรงนี้ก็สวยงามดีแล้ว ดีกว่าจะออกทะเลเลอะเทอะไปเรื่อยครับ โดยเฉพาะส่วนตัวของผมเองแหละนะครับ โดยดูภาคนี้แล้วก็รู้สึกว่าจำเรื่องราวในสี่ภาคแรกแทบไม่ติดเลยนะครับถ้ามีภาคต่อไปก็ยิ่งสับสนเรื่องไทม์ไลน์และรายละเอียดมากขึ้นไปอีก คนดูก็น่าจะตามต่อไม่ไหวเช่นกันแล้วแหละนะครับ ดังนั้นนะครับ ทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ Insidious Red Door วิญญาณตามติดประตูผีผ่านเอาไว้ที่ หก เต็ม สิบ คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ก่อนจะจากกันไปก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิป กดติดตามช่อง แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าใครนะฮะต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรงก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ แล้วก็เลือกจำนวนเงินตามความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ